สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเลยแกโอเคนะก็ผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปกระต๊อบกลางป่านะวันนี้ทุกคนก็ไม่ได้ไปหาลุงพีดิมนะก็ลุงพีดิมเนี่ยผมให้คนเนี่ยนำข้าวและอาหารไปให้เขานะนะไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะอยู่กระต๊อบหรือเปล่าเพราะว่าแกเนี่ยไม่ค่อยอยู่กระต๊อบนะไม่รู้ว่าเป็นไรเหมือนกัน นี่ผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปทางนี้เลย ระยะทางเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันเพราะกระต๊อบเนี่ยมันไกลมาก ไป ก็ ไปรอชมกันเลยว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีอะไรให้ ธรรมชาติเนี่ยให้ชมกันบ้างนะทุกคนไป นี่นะ ก็เราเนี่ย จะไปฝั่งบนยอดเขาฝั่งนู้นเลยแล้วก็มันจะมีร่องน้ำอยู่ฝั่งนั้นนะทุกคน มันก็จะเป็นที่ กระต๊อบเก่าๆหลังหนึ่งนะผมเนี่ยจะ ขึ้นไป พักตรงนั้นนะ ก็วันนี้ถือว่า อากาศเนี่ยดีนะ ไม่ร้อนมากทุกคน ไปเราเดินทางขึ้นไปกันดีกว่า ทุกคน ระหว่างทางที่ผมเดินนะ ได้ยินเสียงใครเดินไม่รู้ ก็เพิ่งขึ้นมาแบบ กลางๆเขาเฮ้ยฟังฟัง ได้ยินไหมเสียงใครไม่รู้นะ เดี๋ยวผมรอดูแบบ กว้างๆก่อน ผมเนี่ยจะไปตรงกระต๊อบกลางป่านะแล้วก็จะไปนอนพักวันหนึ่งทุกคน แต่คือตอนนี้ได้ยินเสียงใครไม่รู้ เพราะว่าระยะทางเนี่ยผมก็ขึ้นมาไกลแล้วนะ ฟังฟัง เฮ้ยเฮ้ย ใครไม่รู้อ่ะนู่นนะ ใครวะ เจอไหม เฮ้ย เหมือนจะเป็นเด็กนะ นั่นนะ เจอปะ เหมือนจะเป็นเด็กโดน ไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะ ซึ่ง เหมือนเขาจะเห็นผมละ เป็นกลางป่าเลยนะ ไม่รู้ว่าเด็กมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเฮ้ย ไปดูใกล้ๆดิ เผื่อว่า น้อง น้อง มาทำอะไรตรงนี้ ดูดิ เหมือนยุงเนี่ยจะกัดน้องนะทุกคน ไม่รู้ว่ามาทำอะไรตรงนี้เหมือนกัน ผมก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ดู เฮ้ย ลูกใครวะเนี่ย แล้วน้องมาอยู่ตรงร่องน้ำนี้ได้ไง ดูดิ ดีนะผมเนี่ยเอาพวกเสบียงมานะแต่คือไม่มีข้าวนะทุกคนเพราะว่า ผมมาคนเดียวเนี่ยผมจะไม่นำข้าวมาเดี๋ยวจะก่อไฟให้ น้องหัวเนี่ยได้ จะได้ยุงเนี่ยไม่กัดนะ คือผมงงมาก น้องเขามาอยู่ในป่าคนเดียวได้ไง ลูกใครอะนะดูดิ แล้วมันเปียกด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะจุดติดหรือเปล่า ผมว่าน้องเนี่ยน่าจะหิวนะ เดี๋ยว หาอะไรน้องกินก่อนดีกว่า ฮะ อะไร เหมือนน้องจะรู้เลยว่าผมเอาของกินมานะ เหมือนน้องจะหิวพวก ข้าวหรือเปล่า ผมเนี่ยเอาแค่ขนมมานะ ก็คือว่า ไม่รู้ว่าจะเจออะไรแบบนี้ด้วยทุกคน เออ แล้วก็มีน้ำส้มอยู่ บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน ฮะ บ้านอยู่ไหน แล้วแบบมอมแมมมากเลยอะ คือ ผมเนี่ยเดินทางเนี่ยมาไกลด้วยนะ เดี๋ยวจะเกาะไฟกัน แล้วถ้ากลับไปเนี่ยคือ ระยะทางเนี่ยไกลมากทุกคนผมไม่อยากจะเดินกลับไปเลยนะ เพราะว่ายังไม่ถึงกระต๊อบเลย หือ น้องพูดอะไรไม่รู้นะฟังไม่ออกเลยอะ เดี๋ยวจะ ก่อไฟน้อง จะได้ยุงเนี่ยไม่กัดนะ
ไม่
หืม ก่อไฟน้องก่อน แล้วค่อยถามน้องนะว่าน้องเนี่ยมาจากไหนแต่ดูเนี่ยเหมือนน้องจะ พูดไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าลูกใครเหมือนกัน หืม อะไร แกป่ะ อืม อืม
นี่
หืม มันควันจะโดนน้อง คือ ผมงงหมดแล้วจะเอายังไงดี ต้องก่อไฟไล่ยุงก่อนนะ
ไป
น้องพูดอะไรไม่รู้นะฟังไม่รู้เรื่องสักคำเลยอะ เอ้ยอะไร แล้วตรงนี้คือมันคือเหมืองแร่เก่านะทุกคน ไม่รู้ว่าทำไมเด็กมาอยู่ตรงนี้คนเดียว คือผมเจอเนี่ยผมตกใจมากเลยนะ ดู น้องมาอยู่คนเดียวได้ไงนะ ตอนนี้คือก่อไฟติดละ ให้ ควันเนี่ยมันไล่ยุงออกไปนะ ฮะ มาอยู่นี่ได้ไง ฮะ เดี๋ยวลองพูดภาษากะเหรี่ยงดู เดี๋ยวหิ้วมาแหละ ไม่รู้ว่า บ้านน้องเนี่ยอยู่ไหนเหมือนกันนะ ผมมาเจอเนี่ยผมก็ตกใจเลยแต่คือตรงที่น้องมาอยู่เนี่ยทุกคนเจอไหม มันเป็นเหมืองแร่เก่านะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย ดู ตรงนี้จะเป็นเหมืองแร่เก่า ผมว่าน่าจะใช่เพราะว่าร่องเล็กๆแบบนี้มันคงไม่ใช่ลำธารแน่นอน แล้วด้านนู้นก็ลงเขาไปนู่นนู่นนะ ฮะ เฮ้ย น้องมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะผมงงมาก แล้วผมเนี่ยจะทำยังไง คือไปไม่ถูกเลยนะ แล้วไม่ใช่ระยะแบบใกล้ๆหมู่บ้านนะคือไกลมากทุกคน แล้วลูกชาวบ้านเนี่ยผมไม่เคยเจอแบบนี้ด้วยบอกให้ ผมไม่เคยเจอคนไหนเลยแบบไม่คุ้นเลยนะน้องคนนี้ เดี๋ยวให้น้องเนี่ยกินให้อิ่มกินอะไรให้อิ่มก่อนนะ แล้วก็ผมค่อย เริ่มเดินทางอีกทีนึง ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี หืม อ้ออ้อ กินกิน กิน น้องเขาฟังผมไม่รู้เรื่องนะ ฮะ จะเอายังไงดีอะ เจอวันนี้คือผมเนี่ยไปไม่ถูกเลยนะ ไม่รู้ว่า เป็นลูกใครนะทุกคน แต่ดูเนี่ยเหมือนน้องคนเนี้ยจะไม่ใช่คนที่แบบสติดีนะ ก็คือว่ามาอยู่ป่าคนเดียวนะน่าสงสารมาก มาอยู่ได้ยังไงแบบเนี้ย แล้วพ่อแม่มาทิ้งไว้แบบเนี้ย ไม่รู้ว่าโดนใครจับมาเหมือนกันนะ หรือว่าโดนจับมาไม่แน่ใจนะทุกคน ต้องก่อไฟอ่ะ ผมเนี่ยอาจจะต้องอุ้มน้องไปนะทุกคนถ้าเดินทางไปเนี่ย คือว่านั่งพักก่อนเพราะว่าผมก็เดินมาไกลเหมือนกัน ก็ขอนั่งพักก่อน น่าต้องขึ้นไปข้างบนเขาอีก
ไม่
ฮะ พูดอะไรไม่รู้นะ ผมเนี่ยฟังไม่ออกเลย ตรงๆแล้วผมเนี่ยเตรียมมาแค่ขนมนะ ไม่ได้เตรียมพวกข้าวมาผมไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ด้วยซ้ำ ถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมเตรียมกินแค่ขนมเนี่ยก็อยู่ท้องแล้วทุกคน แต่คือ ตอนนี้มาเจอมาเจอเด็กแบบนี้ด้วยแล้วไม่มีสัญญาณด้วยนะตรงเนี้ย คือน้องน่าสงสารมากอะดูดิ แล้วใครมาทิ้งไว้แบบเนี้ย โนโม่วะ ฮะโนโม่อะ โนโม่ ฮะ อะไรไม่รู้นะโนโม่ไปเลย ชี้ไม่รู้เลยนะ หืม เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องเนี่ยพาผมไปหาครอบครัวน้องดีกว่า น้องเนี่ยน่าจะเป็นโรคนะทุกคนผมว่า น่าจะใช่นะ เฮ้ย แล้วคือผมเนี่ยเดินมาเจอน้องนะผมเนี่ยขึ้นมาจากหุบเขาฝั่งนู้น แล้วก็มาเจอน้องพอดีเลย น้องเนี่ยอยู่บนยอดเขาเลยนะบอกให้ หืม เหมือนไฟจะดับอะ เฮ้ยน้องเป่าไฟใหญ่เลยอะ ก่อไฟอันนั้นเดี๋ยวยุงมันเนี่ยมันจะกัดน้องเอา ยุงเยอะด้วย น้องไปจับไฟเฉยเลย แล้วแถวเนี้ยไก่ป่าเยอะมาก ดินได้เสียงไก่นะทุกคน หืม ใส่ใส่ใส่มา
มา
ใส่มาใส่มา ดู แล้วประเด็นมาอยู่ในป่าคนเดียวนะ ผมเนี่ยตกใจเลย เคสเดียวกันกับน้องต้นกล้าเลยนะทุกคน ก็คือเหมือนเด็กเนี่ยหลงมาอยู่คนเดียวนะ ไม่รู้ว่าใครพามา แล้วแต่ประเด็นนะคนเนี้ย พูดไม่ได้เลยนะ พูดนะฟังไม่รู้เรื่องเลย ดูดิ ฟังไม่รู้เรื่องสักคำเลยนะ ทำควันเยอะๆนะ จะได้ไล่ยุงออกไปหมด หืม นั่นแหละ อะไร เอาอะไร ฮะ ฮะ ชี้อะไรไม่รู้นะ ผมเนี่ยงงกับน้องมาก น้ำโม่วะ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน ฮะ แม่อยู่ในกองไฟเหรอ แม่อยู่ไหน ฮะ อะไร ไม่รู้ว่าแม่ น้องคนเนี้ยอยู่ไหนเหมือนกันนะ ฮะ เจ็บเหรอ อะ อะไร อ๋อ จะก่อกองไฟผมนะ ดูดิ เฮ้ย แล้วน้องคนเนี้ยมาอยู่ไว้แบบเนี้ยผมงงมากเลย แล้วดู ก่อกองไฟด้วย จุดไฟไปหรือเปล่า ดับนะ จุดไม่ได้นะ อะไรอะไรอะ โอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยพาน้องเดินทางกับผมไปด้วยเลย ไม่งั้นเนี่ย หืมยายาสกปรกนี่นะโหแบบอะไรอ่ะ งงมาก ไม่เป็นไร แต่ผมเนี่ยก็เคยแบบมีเหตุการณ์ที่แบบเจอเด็กในป่ามาเยอะ พอสมควรนะทุกคน ก็ไม่ถือว่าตกใจมาก เดี๋ยวจะเดินทางต่อ แล้วก็มีขนมแล้วก็น้ำเนี่ยผมจะเก็บไว้ให้น้องคนเนี่ยกินต่อนะ ไป เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลย